หวัดดี
อืม
มหาเฮงพามวลเจี๊ยบ
อืม
หนึ่งหกห้าครับเอฟ
อืม
แล้วก็ ทั้ง ช่องทั้งเพจ ทุกทางเนาะครับเนาะ
อ่า ครับ
อืมแห่งว่าติดตามเอาไว้ครับพี่ซี่ครับ
อืม
กะสีได้มาอ่าเป่าเรื่องถุงเงินก่อนเนาะ เอาถุง
โอ้กำลังดังกำลังดังพี่น้อง
อ่ากำลังดังกำลังฮิต
เออ
ครับพี่ซี่ครับ
คนถามหาอะไร
กระแส เพิ่นเพิ่นเรียกว่ากระแสยังแรงนะครับเนาะ
โอ้โอ้
เออครับผมของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ต้องมีตาพอไหวกับแม่เฮียงนะครับเนาะแล้วก็ทางช่องมีอยู่
ตี เออเออ
สามช่อง สี่ช่องครับเกียบ
เออ
หนึ่งหกห้า
เออ
มหาเฮงม่วนชื่นมหาเฮงพามวล
เออ อ๋อ
อ่าพอสวัยพารวยแล้วก็ผู้เฒ่าพารวยครับพี่ครับนี่แหละของแท้อยู่แค่นี้ครับ
อืม อืมอืม
อ่าครับว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า เท้าความไปต่างๆอ่า
เออเป็นไง
คลิปแรกที่น้องถุงเงินออกคลิปไป
ครับผม
อ่าคือเมื่อหลังจากเลขออกปุ๊บน้องถุงเงินก็มาหาพ่อไหวอยู่บ้านนี่ละมาแล้วบ้านนี้ยามมื้อเช้ามาปุ๊บมาเพิ่นก็มากินน้ำแดงกินหยังแล้วเพิ่นก็เอาดีอกดีใจ
เออ อ่า
ที่ เพิ่นมาบอก โค้งสุดท้ายหัน สี่สามกับ
อืม
หนึ่งหกบอกคือยังไง
อ่า
จำบ่ได้นะครับเนาะแต่ว่าจำได้คือสี่สามแต่ว่าบ่ได้ลง ตัวเลขให้กับทางช่องแต่ละช่องครับพี่ครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายคักๆแน่ๆนะครับเนาะอืมลาบาดนี้หลังจากหันมาปุ๊บเพิ่นกะ
อื ม อืม
มาหาพ่อไหวมากินน้ำแดงน้ำหยังแล้วเพิ่นก็เลยไปหายายทุ่ม
อ่า
อืมไปหายายทุ่ม อืม
ไปไปมามาว่าเถอะ
ครับไปไปมามาไปหาแม่เฮียงไปหายายทุ่มกลับมาหาพ่อไหว
อ่า อ่า
อ่าวิ่งเพิ่นไปอ้อมมันนี่นี่ล่ะอืมไปหาผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ไปกับหมู่เพิ่นแน่ไปผู้เดียวเพิ่นแน่
โอ้
ครับ
เอาหนึ่ง
ยายทุ่มไปหาคลิปแรกที่ออกไปเนาะครับเนาะ
อ่า
ยายทุ่มเขียนใส่ทองมาให้
โอ
แดง้จึงครึ่งสามตัวครับอืม
อ่า
อ่าเพิ่นเขียนใส่ทองมาให้อันคือ ตั้งแต่คลิปแรกนะครับเด้อแปดหกสอง
โอ้เปิดเปิดไฟเบิ่งช่วงตีสี่
แล้วก็ แมน
เพิ่นกลับมาพอดี
เพิ่นกลับมาหาแม่เฮียง
เออ
มาหาแม่เฮียงบัดนี้ย่ำช่วงตีสี่
อ่า
เพิ่นเลยบอกว่าแม่เฮียงว่าน ยายทุ่มหั่นเขียนเลขใส่ทองให้เพิ่นแล้ว
อ่า ครับผม
แดงจึงครึ่งอยู่ บัดนี้ แม่เฮียงเพิ่นก็เลย มาเปิดไฟเบิ่ง
อ่า
เห็นตัวเลขแล่นลึดลัดลึดลัดอยู่ครับ
ป้าโท
แดงจึงครึ่งแปด
เออ
หกสอง
อ่า
สองตัว เก้าสองแต่ว่าสองตัวบ่ได้เขียน
อ่า ฮะ
บ่ได้เขียน
ที่
เออมันบ่มีหม่องเขียนมันไง
โอ
เพิ่นก็เลยให้จำเอา
้
เพิ่นก็เลยจำมาเพิ่นก็เลยว่า แปด หกสองแล้วก็มีเก้าสองซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเด้อ
ครับผม
อันนี้คลิปแรกนะครับเนาะเลขตัวเดียวกัน
อ่า อ่า
แปดหกสองกับเก้าสองนี่เอาหัวขึ้นหัวลงกับ
ครับผม
ตัวเดียวกันเก้าแปดเอ่อแปดเก้าสองนี่คือ
อ
กันไว้ให้ซื้อ
ืมอืม
บนแปดหกสองล่างเก้าสองครับพี่ซี่ครับครับ
อืม อืม
นี่นะครับเด้อปฏิว่าเลขถุงเงินมีหลายตัวแท้
อ่า
บ่หลายครับ เอาหัวขึ้นหัวลงกลับไปกลับมานะครับเนาะ
อืม อ่าอ่า
สีมีแค่นี้ครับ เอฟ ซี ครับ
อันนี้คือ
พ่อครับ
คือตองหวดเนาะ
ครับคือตองงวดครับผม อ่าอันนี้งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด้อ
ครับผม
พอหลายมือมาสองสามมือมาครับก็ได้ออกคลิปแต่ว่าทั้งมาเฮงกับเจียบบอนออกเนาะ
อ่าอ่าเป็นได้ได
ครับผมเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นทั้งกองสลาก
เฮ้
ครับผมเพิ่นไปกองสลาก
โว้
อืมที่ไปที่มาของว่าว่าถุงเงินทำไมไปกองสลากถุงเงินนี่เป็นอีหยังเพิ่นบอกไปเนาะครับเนาะแต่กับกับกับเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นไปกองสลากไปเบิ่งเพิ่นย้ายของ
ที่ เอา
อ่าเพิ่นสิย้ายของลงไปออกอยู่ทางใต้นะ
โอ้เพิ่นสัญจร
อ่า ครับหวยสัญจร
เพิ่นได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ
เต็มเครื่องไม้เครื่องมือถุงเงินก็เลยไปหาปูอยู่กองสลาก
โอ
ไปถามปูว่าสิเพิ่นสิไปไสว่าท่าน
้ อ่าที่จังพากันขนของที่
อ่า ครับคือขนของคนยังไปทั้งปูพวกเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิไปออกอยู่ไกลตุลาท่านว่า
โอ
ห้วยไป้ออกอยู่ไสล่ะปูว่าท่านถุงเงินถามปูเนาะอันนี้แม่เฮียงเราให้ฟังนะครับเด้อ
อ่า ครับผม
ตบัดนี้เป็นตัวแทนเราแทนแม่เฮียง
อ่า
ครับ เพิ่นก็เลยว่าสิไปพุ่นล่ะทั้งภาคใต้ว่าท่าน
โอ้
ไปไปไปภาคใต้แล้วเฮ็ดจังไดถุงเงินสิได้เงินสิได้เลขว่าท่านว่า
เออครับไปออกทางอื่นเจ้
คันไปออกทางอื่นเอาจังซี่ว่าท่านปูสิให้ไปก่อน
ให้เลข
ให้เลขมาก่อน
เอ้า
อืม
ผู้อยู่หัด
ปูพุ่มอยู่ในกองสลากกัน
หูจักตัวเลขสิออกก่อนเลย
หูจัก แต่ว่าสิแมนบ่แมนแต่ว่าปูเบิ่งไว้แล้ว
โอ้
เบิ่งไว้แล้ว
อ่า
แต่ว่าจักสิเป็นอยู่ตำแหน่งไหน
โอ
บ่ฮู้คือกัน
้
ไปฮอดมือสุดท้ายค่อยมาเอาน้ำปูอีก
ที่
ครับ
ไม่สิมาย้ำให้คือ
ครับเพิ่นก็เลยให้ถุงเงินเอามา
อ่า
คือตัวนี้ครับพี่ซีครับอันนี้เป็นคลิปที่สองครับผมนี่
อืม
เก้าสามสอง
อ่า
บนโอ้ยไอ้สองตัวหกสี่
ครับ
แล้วก็มีสองสองครับ
อืมอ้าว
มีสองสองคือคือคือบ่คือหมูคือหกสี่กับสองสอง
อ่า
แต่ว่าตัวนี้เก้าสองคือกันครับยังเป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่ามีสามเข้ามาผ่าเฉย
โอ้ อืม
นะเก้าสามสองนะครับเด้อ
อืม
อันนี้คือคลิปที่สองก้อนสีขนของไปใต้อ่าเพิ่นเลยว่าเอามีคนพุ่นบางคนเพิ่นกะว่าเนาะครับโอ้ยถุงเงินนี่อันบ่ฮู้บ่ว่าเพิ่นสิไปออกเลขข้างอื่นเป็นหยังคือไปกองฉลากว่าซั่นเพิ่นไปเบิ่งขนของครับพี่ครับอ่าไปเบิ่งว่าเพิ่นขนของลงไปสิขนของไปมื้อใดมื้อเพิ่นสิขนของลงไปครับพี่ครับเพิ่นก็เลยไปเบิ่งมาให้นะครับเนาะ
เออไป เออ อืม
ไปเบิ่งมาให้ปูอยู่ในกองฉลากให้มาตัวนี้เก้าสามสองก็คือเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละครับพี่ครับมันมีเก้าสองหกสองคือกัน
อ่า
เห็นบ่ครับ
โอ้
มันผิดแต่แปดกับสาม
อ่า
มีแปดอันนี้แปดคือกัน
อ้าว คล้ายๆกันเลยแปดเลขแปดกับเลขสามพี่น้อง
ครับ คล้ายๆกันครับผม
อ่าขั้นเลขแปดผ้าเครื่องเป็นสามทันทีได้เลยนะ
ครับผมนี่ครับที่ว่าเก้าสามสองที่ไปที่มาเป็นเลขตัวเดียวกันคือเก้าสองอยู่เอาหัวขึ้นหัวลงแต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้
อ่า อืม
อีกสองสองกับหกสี่ดิครับ
อ่า
คือว่าตัวนี้แหละที่ที่มาที่ไปที่มาของที่ว่าบ่คือหมู่นะครับเนาะมีสองสองกับหกสี่
อ่า อาจจะเป็นล่างก็ได้พี่น้องเออ
ครับมันมีสามตัวบนสองตัวล่างเด้
อ่า
มันมันบ่แม่นว่าสิไปออกบนน้ำกันหมดทุกตัวดีบ่ดีก็สิถือแค่สองตัวบนก็ได้บ่ล่ะเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งครับพี่ครับ
อ่า อ่า
อืมหลังจากหันมาอีก
เอาเป็นอะไรอีกบาทเนี่ย
ครับ หลายมือมา
อ่า
ต่อมาหลายมือมาถุงเงินไปหาแม่เฮียง ไปบอกแม่เฮียงว่า
อืม
อันเพิ่นไปออกเลขจุกไก่แม่แม่ว่าซั่นว่า
เออ
จักไปอยู่ทางใดถุงเงินบ่ทันได้ฮู้อยู่ว่าซั่น
อ่า
ไปถามปู่พุ่มปู่พุ่มก็บ่บอกว่าซั่นว่า อืม
อืมเห็นแต
บัดนี้
เห็นแตะคนของสิ
เออ มีเห็นแต่ขนของขึ้นรถไปแต่ว่าจะออกอยู่หม่องใดบ่ทันได้ฮู้หม่องออก แต่ว่าฮู้อยู่ว่าออกไก่ลงไปทางใต้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นไปฮู้ข่าวมาไดบุนี่
อ่า
ทั้งไอ้ไข่บัดนี้หมู่เพิ่นน่ะ
เออทางพุ่น
เออ ไอ้ไข่ก็ว่าถุงเงินซั่นน่ะไปออกบ้านเฮาตัวเสียวว่าซั่น
โอ
เออถุง้เงินว่า
พ่อกันพอดี
เออพวกกันพอดีเออ
<laughs>
ไปเรียนบ้านเฮาบ่ว่าซั่น
ป้าดตัวบาดนี
เออ เพิ่นก็เลยชวนกันไปเรียนบ้านถุงเงิน
ครับ
บ้านถุงเงินอยู่ไสว่าซั่นไอ้ไข่ก็ยังบ่ฮู้จัก
อ่า
เออแม่เฮียงก็บ่ฮู้จัก
โอ
เพิ่นมาล่าแม่เพิ่นบอกว่าแม่สิไปบ้านของไอ้ไข่เด้อซั่นน่ะ
้ อ่า
ไปบ้านไอ้ไข่อยู่ไสล่ะลูกซั่นว่า
อ่า
พูดแล้วอยู่ทางใต้หม่องเพิ่นไปออกเลข
โอ
เออห้ ม่องเพิ่นไปออกเลขก็สิไปเอาเลขนำ
อ่า
นะเพิ่นก็เลยพากันส่วนกันหาคนคือเก่าน่ะ
ครับ
เอารถไปสองคันว่าซั่น
โอ้
รถเก๋งของถุงเงินนั่นล่ะ
อืม
อันถุงเงินกับถุงเงินไอ้ไข่นี่ไปน้ำกัน
ครับ
ถุงทองกับอ่าขาวดำมันไปน้ำกัน
อ่า
เพราะว่ามันไปหาคนมันมันแหน่นรถว่าซั่นว่า
อึดอัดติ
อึดอัดเพิ่นก็เลยรถไปสองคันทีนี้ครับ
<laughs> ไล่ด่ากันไปเลย
ไล่ด่ากันไป
โอ้โหบ่ธรรมดา
พอเพิ่นไปนะครับว่าเพิ่นก็ไปบอกแม่เพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยไปสองมือสามมือกลับมามือว่านนี้
ตี
ครับ กลับมามือว่านนี้
พาโทษพี่น้อง
มาบอกกลับมาแล้วไปแล้วไปเรียนบ้านไอ้ไข่แล้วเรียบร้อยแล้วไอ้ไข่หูจัก
เออ
ก็เลยพาไปคนสงขลา
เออมองออก
มองออก
โอ้ว่าฟังพุ่นต้องอาศัยเพิ่นนั่น
เอาต้องอาศัยไอ้ไข่ดิ
อ่า เจ้าที่
เจ้าทีเด้
เพิ่นดังห้างพุ่นพี่น้อง
โอ้ไอ้ไข่หูจักปึ๊ดอยู่แถวๆนั้นเนาะ
อ่า
พากันไป
เออ
บ้านนี้ถุงเงินเนี่ยว่ามาบอกแม่เฮียง
มา
แม่เฮียงว่าซั่นว่า
ที่
มีผู้มาเอิ้นเอาถุงเงินแม่ซั่นว่า
ที่
สิให้ถุงเงินไปอยู่นำสิไปให้ถุงเงินไปบอกเลขว่าซั่น
โอ
แม่เฮียง้เพิ่นก็ฟ้าวทันทีล่ะท่าน
ป้าโทษ
อย่าไปเด้อล่ะว่าซั่นว่าเอออยู่นำแม่นี่แหละว่าซั่น
<laughs> เออ
มีคนมาเอิ้นไปเอิ้นบ่แม่นเอิ้นแต่ถุงเงินเด้มันเอิ้นไปเบิดทุกคนว่าซั่นว่า
โอ้ เขาจะเอาไปดูแล
เขาสิเอาไปดูแลเขาเอาไปคันแม่นถุงเงินไปกับหมู่ไปปุ๊บเขาสิกักไปทันทีเลยสิปล่อยออกมาเลย
โอ
เคย้มีแล้วคนอยู่ข้างบ้าน
ที่
คนอยู่ข้างบ้านเพิ่นหันกุมารกุมารทองสองคน
อ่า
เขาเอิ้นไปมาบ่ได้ทุกมื้อนี่
เขาล็อกไว้เลย
เขาล็อกไว้เลยเขากักที่อยู่บ่ให้ไปให้มาเลย
โอ้
อันนี้ถุงเงินก็เลยคือกันว่าเขาบ่บอกบ่บอกแล้วกันเลยว่าบ่ไปนั่นว่าเขาเอิ้นไปอยู่เขาเอาขนมเอาหยังล่อโอ้ยหลายท่านว่าแห่งบ่ไปบัดนี้เว้าเรื่องถุงถุงเงินนั่น
อืม อืม
ไปไต่ลงไปกองไปหม่องเพิ่นที่ออกกองฉลากอยู่สงขลานะครับจะยุ่งได้กับบ่ฮู้ดอกนะครับเนาะ
ครับผม อืม
เพิ่นว่าปูพุ่มที่อยู่กองฉลากก็ลงไปนำ
โอ
ลงไป้พุ่นนำ
ไปพ่ออยู่หุ่นพอดี
ไปพ่ออยู่พุ่นปูพุ่มผู้นั้นก็ไปหาพุ่มอีกผู้นึง
อ่าผู้
ครับ
อยู่ห่างผุดเด้
เออพุ่มอยู่ทางพุ่นก็มีพุ่มอีกเด้
อืม
อ่าก็ไปคุยกันท่านว่า ให้มาแล้วสามตัว
เฮ้
ให้มาแล้วสามตัว
มองสิออกเลยบาดเนี่ย
มองสิออก
ป้าโทษพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
แต่ว่าปูพุ่มว่า
ฮะ
อย่าฝ้าวบอกผู้ใดเด้อ
เอา
วันที่ยี่สิบเก้าเขาจะให้เปิดเผย
เอา
ปริศนาบ่ครับ
โอ้
วันที่ยี่สิบเก้าถึงให้เปิดเผย ถึงให้บอกทุกๆคน จะฝ้าวไปบอกเดี๋ยวนี้
เอา
ถุงเงินเพิ่นรักษาสินหาเนาะเพิ่นก็เลยรับปากปูพุ่ม
โอ้
ว่า
แต่ว่าได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว ฟังคักๆวันที่ยี่สิบเก้า
โอ้เอามันก็มือออกพอดี
ถึงให้บอก เอากำลังมือออกก่อนมือออกมือหนึ่ง
เอาไหมมันออก
เขาออกวันที่หนึ่งเป็นดิ
โอ้ลอยที่ยี่สิบเก้า
เฮ้ยออกที่ยี่สิบเก้าที่หนึ่ง ออกที่หนึ่งตัว
ฮะ มันบ่มี
เอานี่เด้เขาเขียนหนึ่งมีหน้านี่เด้
ฮะตี
เออ แต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าค่อยให้บอก
ตี
มันตรงกับอีหยังล่ะ
เออ
วันที่ยี่สิบเก้าค่อยออกมันตรงกับหยัง
เอามันก็ตกกับสิ้นเดือนเนาะ
มันตรงกับตัวนี้บ่
โอ้
นี่บ่มันตรงมันตรง
ตี
นี่บ่
ตกตรงหมดเลย
อ่า ที่จริงแล้วเพิ่นบอกมาแล้ว
โอ้
แต่ว่าตัวที่สามจักสิเป็นตัวใดนะ
คอยจะตกใจหมดพี่น้อง
เออ
ว่ามันสิให้มือออกเลยมันก็บ่ทันแล้ว
เออ คือมือออกเมื่อนั้นก็ว่างหันกับวันที่อะไรวันที่สิบหกบอกมาบอก
ครับ
บ่ได้จักคน ได้แต่ไม่เฮี้ยง
<laughs> เออผู้แม่เพิ่น
ผู้แม่เพิ่น
เออ
กับ เอฟ ซี ในกรุงเทพได้
โอ
เพิ่นฟัง้คำเว้าของถุงเงิน
อืม
นี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ก็กดรอไว้ นะครับเนาะวันที่ยี่สิบเก้า
อ่า ยี่สิบเก้า
ครับอีก
ก่อนมือเลขออกมือหนึ่ง
ก้อนมือเลยออกมือหนึ่ง
โอ้
ครับ
ให้อยู่สั่น
ให้ก่อนอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าย้ำที่สุดคือวันที่ยี่สิบเก้าเขาจะมาปล่อย มือเศร้านี่ก็มือว่านนี่ก็มาบอกแม่
เอาอีกแล้ว
เออก็บอกบอกว่า แม่เฮี้ยงมาสั่นว่า
อ่า
วันที่ยี่สิบเก้าเด้อปู่เขาจะให้ปล่อยว่าสั่น
เออ
เอ้าคนคือมาย้ำแต่ยี่สิบเก้าเลยครับพี่ครับ
โอ
อ่ายี่สิบ้เก้าก็มีโอกาสยี่สิบหกได้ด้วยกันเด้อ
อ่า
อืมอันนี้มาเราแทนแม่เฮี้ยงนะครับเด้อเอฟ
อืมอืมอืม
ซี ครับ อืมเพราะว่าแม่เฮี้ยง เพิ่นสิออกคลิปเพิ่นก็บ่ให้ออกเพิ่นว่าถุงเงินบ่ทันให้บ่ให้ออก
ที่
อืมแต่
เพิ่นก็บ่บ่บ่ออกคลิปคือกัน
ว่าถุงถุงเงินบอกว่าอันแม่เฮี้ยงก็ยังบ่ทันให้ ให้แต่ว่าบอกแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้า แค่นั้นให้รอ
ตั้งรอ
อืมวันที่ยี่สิบเก้าค่อย้ฮู้ว่าซั่นว่า
โอ อืม
เป็นหยังว่าซั่นว่า ปู่พุ่มเพิ่นสั่ง
ครับ
ปู่พุ่มสั่งไว้ว่าบ่ให้ อ่า บอกคนให้บอกวันที่ยี่สิบเก้ามื้อเดียวว่าซั่น
ครับผม
บ่แม่นตัวนี้สิ
อ่า ครบรอบพอดีดิดิ
เออ
อืม
วันที่ยี่สิบเก้า
อ่า
เดือนนี้ก็มียี่สิบเก้ามือ
อ่า มียี่สิบเก้าแล้ว
เออแล้วบานี้ก็ตัวนี้
อ่า
ตัวกับตัวนี้
สุ สุปีสิมีสิมียี่สิบแปด
เออ แมน
มีปีนี้ยี่สิบเก้า
เออ
เพราะว่าสิพัดกัน
แมน
อ่าเพิ่นจะบอกมื้อสุดท้ายเลยมื้อที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้ากะใครอยู่เกิดวันที่ยี่สิบเก้าขั้นบอกวันที่หนึ่งนี่กันโอ้ยว่าท่านนี่จะคนแล้วเนาะครับเนาะ
<laughs> เออ เออ
เอฟซีกันไปหาหยิบจับเอาไว้ก่อนครับ
โอ
คือยี่สิบเก้าตั้งแต่คลิปแรกที่ออกมานะต่องวด
้ ครับผม
คนว่าเลขถุงเงินคือหลายตัวแท้กันบ่หลายครับ
บ่หลายบ่หลายอ่า
มีแค่นี้ครับพี่ครับอืม
แผ่นไหนก็มีเก้าสอง
ครับมีแต่นี่แหละครับอาจจะเป็นเลขล่างก็ได้สองตัวนี้หรือว่าอันสองตัวนี้อาจจะเป็นบนก็ได้
อ่า อืม อืม
อันนี้อาจจะเป็นล่างก็ได้เขาก็บ่ฮู้เนาะ
อ่า
โอ้ยคันฮู้กับมัมผู้เดียวเท่านั้นแหละครับเนาะมันบ่ฮู้ซื่ออันนะครับเนาะอันนี้คือเลขน้องถุงเงิน
อืม อ่า
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลมันบ่นี่
ครับทั้งหมดทั้งมวล
เปิดเบิดสุดตัวแล้วมันบ่นี่
เบิดทุกตัวแล้ว
ที่
ยั่งมือวันที่ยี่สิบเก้าพันบ่ทันได้เปิด
<laughs>
วันที่ยี่สิบเก้าเด้อครับเด้อน้องถุงเงินมาย้ำให้แม่เฮียงตลอดเลยยี่สิบเก้า
อ่า อ่า เป็นจังไดก็จังรอ
กับรอไปเบิ่งแต่ส่วนหนึ่งหัน
อ่า ฮะ
เลขฝันของแม่เฮียงบ่เกี่ยวกับเลขถุงเงินนะครับ
ที่
ฝันแม่เฮียงก็คือฝันนี่
โอ้
เออคนละคนละตัวเด้แม่เฮียงฝันไปอีกทางหนึ่งนะครับพี่ครับเออแล้วก็น้องถุงเงินกับฝันไปอีกทางหนึ่ง
อืม อืม
ผู้ใดฟังของแม่เฮียงแล้วนะครับเนาะ
อืม
กับให้แยกแยะนะครับเด้อว่าถุงเงินบอกกับแม่เออแม่เฮียงบอกบอกคือกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันบ่
อืม อืม ครับ
กะพอไว้กันยังยังจำบ่ได้ครับพี่ที่ครับเออหรือว่าแย่ทุ่ม
อืม อ่า
ตัวนี้ตัวใดล่ะตัวนี้คือเลขแย่ทุ่มเขียนใส่ทองให้เด้อครับเด้อ
อ่า อ่า
ให้ถุงเงินนำมาบอก
ครับ
ตัวนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าน้องถุงเงินยายทุ่มเขียนใส่ทองให้เอามาบอกนะครับเด้อ
อืม อืม
เอาเบิ่งคักๆกันครับอีซี่ครับนะครับเนาะ
อ่า เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับแคปหน้าจอไว้
เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
แปดหกสอง สามหกสอง สามเก้าสองนี่แหละ
ครับผม
ตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกัน
บ่เนี่ยเพิ่นอาจจะแบ่งครึ่งเนี่ยแปดแบ่งครึ่งเป็นสามทันทีได้เลยนี่
ครับ
อ่า พี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเด้อ
มันก็มีตรงสี่อยู่แล้วเนาะตะกี้
อ่าแดงจึงครึ่งเลยเด้อ
ครับอ่าอันตัวนี้แดงนี่คือเด้เนี่ย
อืม
อันตัวนี้เป็นน้องถุงเงินไปเอามาจากกองสลากน้ำปูพุ่มกอก่อนเพิ่นสิเดินทางลงไปใต้
พุ่ม อ่า อืม
อันนี้คือรายละเอียดนะครับเนาะก่อนที่จะเดินทางลงใต้
อืม
เพิ่นบอกน้องถุงเงินเอามาแต่ละแมนบอกละเออเก้าสามสอง
อืม อ่า
ครับ เอฟ ซี ครับเก้าสามสอง
ยามมื้อแลงก็หลาย
หกสี่สองสอง
เพิ่น เพิ่นว่าสิให้สามตัวแตกบ่งวดนี่ฮะ
กาอันนี้น้องถุงเงินบ่ทันได้เว้า
ที่
อืมว่าให้สามตัวแตกบ่
โอ
ที่จริงเพิ่นก็อยากให้แตกทุกงวดพุ่นละ
้ <laughs>
แต่มันที่แตกว่าแตกบ่หูเนาะครับเนาะ
เออ
อืมอันนี้แคปหน้าจอไว้นะครับเอฟ
เออ
ซี ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
เอาเบื้องต้นก็มีนี่แหละพี่น้องสองเก้า
ครับ อ่า
สองเก้าเก้าสองอย่าลืมไว้เด้อพี่น้องเด้อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ ครับผม
เนาะ
ครับ
อ่าอาจจะเป็นปริศนาเพื่ออยากได้สามตัวก็สิอยู่ในนี้แหละ
ครับอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้
เพียงแต่เพิ่นบ่พันเปิดซื่อๆเพิ่นย่านมันเต็มพี่น้องสิหาบ่ได้
ครับผมอืม ยานอัน
อ่าความหมายเนี่ยไม่มีหยังดอก
อืม ครับผม
อืม
อืม
กดติดตามไว้วันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
จะมาฟันธงให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมอืม
อ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับแนวทาง
อืม
น้องถุงเงิน
ครับผม
ของแท้แม่เฮียง
ครับผมของแท้แม่เฮียงครับ
ครับผม
เอฟ ซี ครับมีรูปแม่เฮียงที่ประกบนำ
เออ เอา
นะครับเนาะของถุงเงินแท้ๆครับผม
ครับผมเอาตามนั้นครับผม
เอาสวัสดีครับสำหรับที่นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเอาไปพิจารณามึงนะครับเด้อ
อ่า
อ่าฟังไปเรื่อยนะครับเนาะ
อ่า
ฟังไปก่อนนะครับเนาะดีบ่ดีกาที่แตกตึ้มสามตัวก็ว่าบ่ได้
เออ
เพราะว่าหวยสัญจร
เออ
ลงไปอยู่ที่ออกที่สงขลาถุงเงินกับพึ่งฮู้
เออ เออ
แต่ว่าทีมงานนี่ฮู้ตำรวจแล้วล่ะครับ
เออ
แต่ว่าถุงเงินพึ่งฮู้เพราะว่าถุงเงินไปกองฉลากมาวันวันที่เท่าไหร่
เออ เออ
อ่าวันที่เท่าไหร่ล่ะเพิ่นไปกองฉลากมาปูทั้งกองฉลากก็เลยบอกว่าเขาที่ไปออกผลตัวว่าท่านว่าทางใต้ว่าท่านว่า
เออ อืม
บ้านไอ้ไข่เด้อว่าท่านว่า
อืม
หาสหายก็เลยพากันบึ้งรถไปเลยครับ
สองขั้นเตี้ย
สองคันเลยรถเก๋งสองคันนะครับอืมเอา
เออ
เพจมันมันมัน
เออ
เออ
เอาได้
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านทุกคนได้ชมคลิปจน
เออ
อ่าตลอดคลิปนะครับเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ